สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะนี้แล้วก็มาอยู่
เย่เย่เย่ เย่ เย่ เย่
ใจเย็น
เย่เย่พวกเรามาเป็นหนึ่งเดียวกันเถอะนะ
ลงแล้วลงแล้ว ฟิวชั่น
ย่า
เอ
รวมร่าง
มาเชอมาซ้อนกัน
อ
ไปดิไปดิ เออ
ใจเย็นเถอะ
พวกเรา
แต่ว่า
พวกเรามาเป็นหนึ่งเดียวกันเถอะนะ
ถุย
ใจเย็นหนอ
ใจเย็นเนาะเงียบเนาะ
พี่เธอพูดเบาๆหน่อยก็ได้นะ
โอเคได้
ไปแล้วค่ะ
ก็มีแขกรับเชิญคนใหม่นะคะ
หนองเชิญนั่นเองนะคะ
ซึ่งตอนนี้เราปิด
ไหนดูชื่อดิ
channel แล้วนะคะขี้เกียจทำ channel ค่ะและอีกอย่างนะคะโทรศัพท์พังค่ะ
โอเคค่ะ ตามนั้นเลยค่ะ
part 3ที่นะว่าจะมาเล่นซ่อนแอบกัน
ว่า ทำไมทุกคนแขนใหญ่จังเลยเขาแขนเล็กอยู่คนเดียวเนี่ย
อะไร
เขาแขนเล็กไม่ได้ไง
อะไร
ของเรารูปมันอยู่ในแกลเลอรี่อะ
ไหนไหนขอดูหน่อย เออใช่
ของเขาว่าเราทำดูแล้วมันไม่ได้
มาใครเป็นโอนอยเฮ้ย
เออ
เจ๊สมมติอ้าวเจ๊เป็น
อ๋อพี่ชื่อพลอยเป็นเหรอ มาไป
มาเดี๋ยวก้มอยู่ โอเค
เคอยู่ไหนอะ
ไปเลยเขตอยู่ได้แค่ในบ้านของแต่ละคนเท่านั้น
แล้วมันไม่เห็นชื่อเหรอ
ไม่กด shift ง่ายกด shift
กดชิปกดชิป
โอเคไปจัดการค่ะ
มา นับ1 ถึง 60นะ
อาฮะ เราจะมาสาย
one
hardcore กัน <laughs> ถุยไม่เอาเราจะไม่ hardcore
หนึ่งสอง
บ้านใครก็ได้ใช่ไหม
บ้านใครก็ได้อยากไปบ้านไหนก็ไปเลย
สาม
ไปดิ
เฮ้ยปิดเสียงก่อนปิดเสียงปิดเสียงทุกคน
สี่โอเคเขาปิดเสียงแบบ ปิดเสียง ห้า หก
โอเค
เจ็ด แปด
ช้าจะเกินเธอ
เก้าสิบ11 12
เฮ้ยเร็วไป
13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31
ไม่ใช่หมู นี่ตรงนี้แหละกูเนียนแหละ บ้านที่ทางชื่อ
36 37 38 39 40 41 42 43 44 45
ตรงนี้แหละที่ที่เนียนที่สุด
ถึงเท่าไหร่อ่ะ
46 47 48 49 50
60
51 52 53 54 55 56 57 58 59โอ้เผลอ
เธอรีบแอบ รีบแอบก่อนไม่ได้แอบ
59 60เดี๋ยวแป๊บนึงปิด
เสีย
พี่พลอย
เอาลูกอม
ฟังเพลงนี้เอาไว้
เริ่มแล้วนะ
เรามากอง
ผมหาเจอคนแรกแน่ๆเลย
เราต้องมากองกันตรงนี้
ดูดิ น่าจะหาเจอคนแรก
โอ้ยแหลก มารอบๆบ้านเรา
คนแล้ว
ฟังเอาไว้เพลงที่เจ้าจะ
ก็มันจะได้
cover ตอนแรก
ชื่อก็เห็นชื่อแบบไกลแหละ
ต่อต่อต่อ
รอไป
เรา เขาเริ่มหาที่
กินฮอน กินฮอนแป๊บ
พูดนะ
ทำไม
เสียงดัง
พี่พลอยหายัง
หาแล้วหาแล้ว
เสียงดังตรงไหน ไม่เสียงดังเท่าที่เธอ
โอ้ยแหลกทำไมมันแหลกอย่างนี้ ทำไมมันแหลกอย่างนี้ โอ้ยชน โอ้ เงอะไม่อยู่ อยู่ไหนจ๊ะ
ผมหาเจอคนแรกแน่เลยอ่ะ
อยู่นั่นแหละอยู่ในเซิร์ฟอะ
จ้ะอยู่ในเซิร์ฟ
เออใช่มัน อ๋อ
อะไร
ทำไม่เสีย
ใจเย็นค่ะ
รู้สึกเสียงโรลี่กว่าเดิมอุ๊ย
เออ
เสียงโรลี่กว่าเดิม มา เออ เสียงโร
เนื้ออยู่ไหน
โอ้ อะไรเป็น
เนื้อ
มันก็เหมือนกันทุกคน เออ สูงมันก็เท่ากันทุกคนเกมมันไม่มีความแต่ของพี่ตัว
เนื้ อ ไม่อยู่
ของพี่เปลี่ยน skin ตัวเล็ก
เอ้ย
ช้า
โอ้ยทำไมมันแหลกอย่างนี้เนี่ย
พี่มันทำได้
โอเค อืม
ถึงไหนแล้วเนี่ย
ฮะ
ใช่ฉันก็ล็อกแต่ต้องเป็นทีมเท่านั้น เพราะว่ามันจังหวะ
บินได้ป่ะมิ
คารุมะจ๋า
บินได้ป่ะ
บินได้
มา คารุมะ เออ จิกเธอคารุมะ คารุมะครับ
ตอนนี้เราต้องไป
โอ้โหฟัก อะไรเนี่ย ใครสร้างประตูเยอะแยะอะไร
ของภูมิป่ะ
ฮะ
เออบ้านภูมิอ่ะ ประตูเยอะต้องบ้านภูมิขึ้นชื่อเรื่องประตูบ้านภูมิขายประตู
อืม
เราขายไม้เถื่อน
ขอประตูไม้เถื่อน ภูมิขายไม้เถื่อน
คือผมไม่ขอประตูสัก
โอเค
เธอซื้อประตู
พี่ว่านะเชอแบบเอาตั้งโทรศัพท์ทิ้งไว้แล้วก็แตะแตะบางครั้งให้จอมันไม่ดับเฉยๆแค่นี้ก็โอ้ได้แล้ว
ฮะ
นึกไม่ออกเลย
เนี่ย
เงะ
ถามแต่ว่าคนอื่นอะ
เงะ อยู่ไหน เฮ้ย โอ้แหลก อีกแหลก อืม
เอ้ย ไม่ใครไม่รู้อะ
โอเคต่อ
นี่มัน เฮ้ยเชอนี่มันเลยเขตบ้านแล้วนี่
อ่ะขอโทษ
ไม่เป็นไรเธอยังไม่รู้ เขตบ้านต้องอยู่แค่บ้านพวกพี่สี่หลังอะ
ขอโทษครับ
มามาเชอเอ๊ะก้มหน้าก่อนเธอแอบตรงอื่น
ฮะ อ๋อ
ฟาร์มแอบที่ไหนไม่มีแค่หรอกเฮ้ย
ที่แอบบ้านนู้น
ไปค่ะไป
6 นาทีแล้วนะครับ
โอเค
ทีแล้วนะครับ โอ้ ยังเขาปิดไอ้ที่มีบอกว่า
พี่มีก่อน
มาอีกสามตัว
ให้เขาก้มหน้าอีกนานไหม
ได้แล้ว
โอ๊ยทำไมมันแหลกอย่างนี้ โอ๊ย
อื้อหือกระโดดเท่
โอ้โอ้โอ้ เราพลาดตรงไหนวะเนี่ย
ตรงนี้แหละที่เคยแอบ
เนียนนะ
เนียนจำหน้าหาเจอ หลังโรงเรียนกะจะเปลี่ยนรูปอันนี้
เออ
รูปไม่ชัด
คุณตัวแรก
ยากมากเสียงจริงที่ไม่มี อันนี้ไม่มีอะไรเลยเนื่องจากไม่ได้หาอะไรมาใส่ แล้วก็มีรูปโง่ๆโอเค ดูเล่น รูปตอนไปเรืออันนี้ไปงาน
งั้น
แต่อันนี้ชัดอะ เดี๋ยวพวกพี่จะไป ค่ายลูกเสือเลยไม่ใช่ค่ายแบบสุขสบาย ถ้าไปค่ายลูกเสือถึงจะลำบากลำบาก
เนอะไปอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่นั่นแหละ
อืม
อยู่ในตึก ของเชย อยู่นั่นแหละ
อืม
พระราชาโดนชาวบ้านลุย
อะไรหรอ
แอสซัสซิน
จบไหม ฮะ
อะไร
เอิ่ม
ส่วนผสมจากธรรมชาติ
ข้ามเลยข้ามเลย
เออ อ๋อหนูชอบเพลงนี้
ลาลาลา
เพลงนี้
เนอะ
จ้าจ้าจ้า
ไม
เพื่อน่ซื้อให้ ดีแล้วจะได้มีกระเป๋าตังค์เก็บไว้
อันนี้ร้องเพลงนี้ไม่ทันอ่ะเพลงนี้มันเร็ว กากอ่ะ ไม่ฟังเพลงหรอกแค่
เออ
เชอนี่อะไรเพลงอื่นเพลง
แต่เพลงพวกง่ายๆนี่
เพลงแบบอื่นอ่ะดีแล้วร้องเพลง
เราเชียร์ตัวละครคนอื่นค่ะ
fucking อยู่ไหนกันเนี่ย
วานิลาจ้าวานิลาสู้ๆเขาลูก
หาง่ายเดียว
ไอช็อกโกแลตมึงออกไปแล้ว
ไม่มีสมาธิเลยตอนนี้
โยกโยกโยก ฮุกฮุกโยกโยกโยก
เนอะฮะ
เชอเร็ว โยกด้วยกัน
อยู่ไหนเนี่ย
โยกหัวหลุด
ชอบคุณลูกโกะเสื้อ
ทำเจหาเจอนาน อะไรนะ
ชอบคุณลูกโกะเสื้อ
ไม่รู้ว่าอยู่ไหนกันเนี่ย
แต่ก่อนชอบโซลู
เออ ฉันชอบอนิเมะอะไรเดียวคนชอบเร็วอะ
ช่วงนี้ชอบเอล เอลน้องตาเอลแต่ว่าก็ชอบหลายตัวแหละจริงๆจุดๆใช่คีตามใจจ้ะ
ชอบไซคิ
จริงๆไม่ชอบไอ้นี่อะไรนะนึกชื่อกัน
อืม เออฮะฮะ
ชีเอลเออใช่ชอบชีเอลแบ็ค
ฮะ
อยู่ไหนเนี่ย
บัลเลอร์ อ๋อเคยดูไหมมันแนวนี้ชื่ออาจจะไม่ค่อยดูเท่าไหร่
ดู
เอาดูเหรอ
แบบัลเลอร์อ๋อที่มันไอคน
เออนั่นแหละนั่นแหละคนปริศนาเลยไม่รู้อะ
ปริศนาปะ นายน้อย
ในโน้ยอะ แต่ว่า
ไอ้นายน้อยหน้าโคตรเทเลยอ่ะมันเหมือนเทเทเมเมะยังไงไม่รู้
แต่ว่าไอ้ ชีเอลอะน่ารักชอบ
เออ
น่ารักมากเลย
โอ้ยทำไมมันแหลกอย่างนี้เนี่ยโอ้
ไม่รู้ร้องเพลงอะไรต้องกวนตีนทุกที แต่แม่งก็ต้องเตะทุกทีที่อยู่ถ้าอยู่โรงเรียนนะ
อืม
ตอนนี้เราเป็นภาษาไทยได้ก็ดีนะ เออ หาแบบ
พี่ลงมาดิ
มาดู
เออใจเย็นกันหน่อยค่ะ
ต้องดู MV อันนี้เปิดอย่างเงี้ยเลยต้องดู
ก็ดู
ไม่ รู้ ปลูกฝังเด็กในเรื่อง
กินเยลลี่ดีกว่า
อืม
อันนี้ไม่
เกี่ยวเน่
อันนี้เคยดูแล้ว ที่เชอเคยบอกอะตอนนั้น จำได้เลย
ตอนนั้นดูกับเจปะ
เออดู
เออ
วิวมากอะมิกู
แต่คิดถึงเจจัง
จริงๆมิกูมันเล็กใช่ไหม
เออมัน
แบนเออใช่
ไม่มีเลยก็ได้
ถึงต้องเรียกว่าโคตรแบน แต่ในนี้นี่ ทำไมมันเห็นชัดจังวะ
คือไม่สนใจมันอะไรมาค้ากันเลยเหรอเนี่ย
นักกีฬา
วากานานา
ชีวิตเ
ลืมละ เออนึกก่อนนึกท่า
ภาษาไทยนี้มันร้องง่ายแต่จำยาก
โอ้ อ๋อสำหรับ part นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะ ก็แค่นี้แหละบ๊ายบายตกลงหายใจไม่มี